สวัสดีค่ะครูทิพย์นะคะ สอนวิชาสุขศึกษาป หนึ่ง นะคะ วันนี้เราจะมาสรุปภาระงานวิชาสุขศึกษาป หนึ่ง กันนะคะ ภาระงานมีทั้งหมด สิบสอง ชิ้นนะคะ ตั้งแต่เปิดเรียนมาเลยมีอะไรบ้าง ชิ้นที่หนึ่งนะคะ ก็เป็นการเล่นเกมจับคู่นะคะ เป็นเกมออนไลน์จับคู่ เสร็จแล้วนักเรียนก็แคปหน้าจอส่งนะคะ ชิ้นที่สองก็คือตอบคำถามจากลิงก์โดยวาดภาพ สิบ ข้อนะคะ ตอบคำถามโดยการวาดภาพ สิบ ข้อนะคะ ชิ้นที่สามถ่ายคลิปวิดีโอสาธิตการแปรงฟันค่ะ ชิ้นที่สี่นะคะ ถ่ายคลิปวิดีโอ เอ่อ ล้างมือนะคะ ขั้นตอน หก ขั้นตอนนะคะ ชิ้นที่ห้านะคะ สรุปเรื่องฟันของเรา ชิ้นที่หกนะคะ สรุปเรื่องการแปรงฟันค่ะ ชิ้นที่เจ็ดนะคะ เล่นเกมดูช่องดูแลช่องปากนะคะ แล้วก็ตอบคำถามมา ห้า ข้อนะคะ ชิ้นที่แปดนะคะ ใบงานออนไลน์เรื่องตัวของเรานะคะ ชิ้นที่เก้าค่ะ ใบงานออนไลน์เรื่องฟันของเราค่ะ ชิ้นที่สิบนะคะ วาดภาพสมาชิกในครอบครัวนะคะ ชิ้นที่สิบเอ็ดนะคะ ใบงานออนไลน์เรื่องสมาชิกและความสัมพันธ์ในครอบครัวค่ะ และชิ้นสุดท้ายคือชิ้นที่สิบสองนะคะ เขียนการแสดงความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวของนักเรียนนะคะ ซึ่งชิ้นงานแต่ละชิ้นงานนะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าจะมีเครื่องหมายติ๊กถูกด้านหน้าบางชิ้นงานใช่ไหมคะ นั่นหมายความว่าเป็นชิ้นงานที่ครูเก็บคะแนนนะคะ คนไหนที่ เอ่อส่งครบตั้งแต่หนึ่งถึงสิบสอง ยอดเยี่ยมค่ะ ส่วนคนไหนนะคะที่เอ่อตามงานไม่ทันหรือตกหล่นนะคะ ก็ติดตามงานให้ครบทั้งหกชิ้นที่ครูเก็บคะแนนนะคะ ส่วนชิ้นอื่นที่ไม่มีไม่ได้เอ่อไม่ได้ทำส่งนะคะ ติดตามไม่ได้อะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าเกิดไม่ใช่เป็นชิ้นงานที่ไม่ได้เก็บคะแนนนักเรียนไม่ไม่ไม่ส่งไม่เป็นไรนะคะ แต่ขอให้หกชิ้นที่เก็บคะแนนนี้ให้ครบนะคะ เราจะมาดูกันค่ะว่าหกชิ้นงานที่ครูที่ครูเก็บคะแนนเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ มากันเลยค่ะ ชิ้นงานที่ครูเก็บคะแนนหกชิ้นงานนะคะ มีชิ้นที่ห้า ชิ้นที่ห้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับฟันของเรานะคะ สรุปลงลงไปในสมุดนะคะ ชิ้นที่หกนะคะ เป็นสรุปการแปรงฟันค่ะ ชิ้นที่สิบนะคะทำในสมุดนะคะ เป็นการวาดภาพสมาชิกในครอบครัวนะคะ ต่อมาค่ะ ชิ้นที่แปดเป็นใบงานออนไลน์นะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวของเรานะคะ ชิ้นที่เก้าค่ะ ใบงานออนไลน์เช่นเดียวกันค่ะ เป็นเรื่องฟันของเราค่ะ และชิ้นที่สิบเอ็ดนะคะ ใบงานออนไลน์นะคะ เอ่อ อันนี้เป็นสมาชิกในครอบครัวแล้วก็ใบงานเกี่ยวกับความสัมพันธ์ในครอบครัวนะคะ ซึ่ง ใบงานที่เป็นออนไลน์เดี๋ยวครูจะส่งลิงก์เข้าไปในไลน์กลุ่ม แล้วก็นักเรียนสามารถกดเข้าไปทำแล้วก็แคปหน้าจอ ส่งครูได้เลยนะคะ